ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับ EP นี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคนรักอิสระคนเลี้ยงหมูนะครับ EP นี้เราจะมาว่าถึงเรื่องของการดูแลหมูเล็กๆนะครับ หลังจากหย่านม ซึ่งมี FC อยู่ท่านหนึ่งนะครับที่สอบถามเข้ามา มีปัญหาในการดูแลหมูรุ่นเล็กนะครับ ไม่ใช่รุ่นนี้นะครับนี่เป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นที่หย่านมใหม่ๆนะครับ ปรากฏว่าหมูของท่าน FC ท่านนั้นนะครับ มีอาการเป็นคล้ายๆเป็นไข้ไม่บริโภคอาหารเสื่องซึมและก็ อ่อนแรงเป็นบางตัวนะครับ อันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราต้องรู้สาเหตุก่อนนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ คือถ้าเราเจอแล้วเราก็ต้องรักษาไปตามอาการ ก็มักจะเป็นบ่อยนะครับสำหรับหมูรุ่นนี้นะฮะ หลังจากหย่านม ปัญหาหลักๆก็คือเกิดจากความเครียดแหละครับ อีกส่วนหนึ่ง หรือแม้แต่กระทั่งเกิดจากโรคบางชนิดนะครับ แต่ถ้าเราเจอแล้วเราก็ควรที่จะ รักษาไปตามอาการอย่างเช่นถ้าเรารู้ว่ามันเป็นไข้นะครับมันป่วยเนี่ย เราจะรู้ได้ไงล่ะแล้วก็ไปจับดูที่หูเขานะฮะจับดูที่ต้นหูเขาถ้ามันเย็นๆนะครับเป็นสูตรโบราณนะครับ ถ้าหูเขาเย็น ก็ควรที่จะ สันนิษฐานได้ว่าเป็นไข้นะครับแต่ก็คงไม่ถึงขนาดที่จะไปโดน AFS นะครับ อันนั้นเป็น โรคที่ ดูแลลำบากนะครับ ถ้าเป็นไข้เราก็ต้องรักษาตามอาการก็ให้ยาลดไข้ธรรมดานะครับ ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามร้านขายยาหรือว่าแม้แต่ร้านจำหน่ายอาหารสัตว์นะครับบอกอาการเขา นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ สาเหตุอีกอย่างปัจจัยหนึ่งก็คือพวกลมนะครับพวกลมพวกพื้นที่เฉอะแฉะนะครับเพราะว่าหมูรุ่นนี้เขาจะเกิดอาการเครียดครับ หลังจากเราให้ยา ประเภทที่ลดไข้แล้วนะครับก็ควรที่จะให้ยาบำรุงด้วยนะฮะ ยาบำรุงก็ควรที่จะให้นะครับแล้วก็พยายามหาอะไรมาให้เขาไม่เครียดนะครับ เพื่อกระตุ้นการกินนะครับคือถ้าเขากินน้อยภูมิต้านทานเขาก็จะลดน้อยถอยลงนะ ก็จะเกิดอาการป่วยอาการซึมเศร้า นะครับ แต่ถ้าเรามีของเล่นให้เขาเล่นให้เขาขบเคี้ยว ไม่เครียด เขาก็จะ กระตือรือร้นอยู่เสมอนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับอากาศดีนะฮะ ถ้าเราไม่กระตุ้นเนี่ยเขาก็จะมักชอบนอนนะครับโดยเฉพาะหมูเล็กเนี่ยนะฮะ แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ คนเลี้ยงหมูมันก็ย่อมมีความเสี่ยง ก็ดูแลไปตามอาการ อย่างเช่นชุดนี้นะครับเนี่ยผมก็เพิ่งหย่านมได้ 3-4 วันเองนะฮะ ก็ต้องหมั่นมาดูแลบ่อยๆนะครับ สังเกตไหมครับคอกผมจะแห้งนะฮะ พื้นฐานเลยนะครับหมูรุ่นนี้ถ้ายังไม่ถึงเดือนเนี่ยผมจะไม่ ทำความสะอาดคอกนะ ก็คือจะไม่ให้น้ำขังเลยพูดง่ายๆถึงจะทำความสะอาดผมก็จะรีบเช็ดให้มันแห้ง นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันชื้น มันก็จะทำให้หมูเราสุขภาพแข็งแรง ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็จะทำให้ทรุดโทรม หรือว่าเป็นไข้เป็นหวัดได้ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าท่านเกิดอาการที่ว่าก็ลองไป สังเกตดูนะครับว่าหมูท่านป่วยจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่อาการเครียด และอีกอย่างนะ น้ำบริโภคต้องเป็นน้ำที่สะอาดนะครับ ผมก็เห็นหลายๆท่านนะครับมันจะมี ยาตัวหนึ่งนะฮะ เป็นพวกวิตามินนะครับผสมน้ำให้เขากินคลายเครียดได้ด้วยนะครับ ก็ลองไป ซื้อมาทดลองดูแต่สำหรับผมผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่าผมจะดูแลตั้งแต่ ตั้งครรภ์แล้วก็หลังคลอดเลย ผมจะบำรุงแล้วก็ จะทำสุขาภิบาลให้มันดีนะครับ หมูถึงจะแข็งแรงนะครับนั่นก็คือประเด็นนะฮะ เห็นไหมครับคอกหมูผมจะมีแดดส่องนะตอนเช้านะครับ เรื่องแดดเนี่ย ก็มีหลายท่านนะครับที่มีความเชื่อผิดๆนะครับโดยเฉพาะคนแก่ๆหรือว่า คนเฒ่าคนแก่บอกว่าหมูโดนแดดมันไม่ดีนะฮะ ตามหลักแล้วมันดีทั้งนั้นแหละครับหมูโดนแดดยิ่งดีเพราะเขาจะได้รับความอบอุ่นแต่ไม่ใช่แดด กล้าเปรี้ยงๆนะฮะแดดเช้าๆเนี่ยเช้าๆกับเย็นๆเนี่ยควรที่จะให้เขาโดนแดดบ้างเขาจะได้มีภูมิต้านทาน อยู่แต่ในร่มไปก็ไม่ดีนะครับ อีกอย่างพื้นคอกก็จะได้แห้ง ถ้าโดนแดดนะครับ แห้งไว ก็จะแข็งแรง นี่ก็ได้เดือนแล้วครับ นะครับ หย่านมได้เดือนกว่าแล้ว ลักษณะที่หมู เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนี่มันก็เกิดมาจากหลายสาเหตุนะครับอย่าไปตีรวมว่าเป็นแค่ไข้นะครับต้องดูให้ดีนะฮะ โดยเฉพาะโรคระบาด การป้องกันก็ต้องควรที่จะทำให้ดีนะครับอย่าให้ คนภายนอก เข้าในคอกในเล้าเรา หรือป้องกันให้ดีที่สุดนะครับ รอบคอกก็ ฉีดยาฆ่าเชื้อหน่อยพ่นยาฆ่าเชื้อหน่อยนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งปูนขาวก็โรยล้อมคอกได้นะครับ รอบคอกรอบเล้าเรา เราเลี้ยงแบบบ้านๆเราต้องดูแลนะฮะ สำหรับรุ่นนี้ก็ยังอยู่ในช่วงอนุบาลครับก็แข็งแรงกันทุกตัวนะครับก้าวหาง ท่านจะสังเกตเห็นมูลมันไหมฮะ ผมจะใช้วิธีกวาดแล้วก็ตักนะครับ เผอิญว่าคอกผมมันจะเป็นคอกที่ slope ลงนะฮะ ล้างง่ายสะดวกสบาย วิธีทำคอกหมูก็ควรที่จะให้มี slope บ้างนะครับ มันก็จะส่งผลกับการที่เราล้างคอกจะทำให้แห้งไวนะครับ สัก 4-5 องศาก็ยังดีนะครับ ถ้าหมูรุ่นนี้นะครับถ้าเกิดได้ไข้ได้ป่วยเนี่ย เสี่ยงนะครับเสี่ยงต่อการที่จะ แค่แกรน แม้แต่การ ถ่ายเหลวก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าตัวไหนได้ถ่ายเหลวเนี่ย โอกาสแค่แกรนนี่โตไม่ทันเพื่อนเนี่ยมีมาก มีสูงเหมือนกันแล้วก็ต้องควรระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็ควรที่จะหา อะไรก็ได้นะครับ ที่มีรสเฟื่อนๆมีรสเฟื่อนนะครับมาให้มันกินเช่นกล้วยดิบอะไรประมาณนี้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชมนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ เอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ